แผนที่โรงเรียน แผนผังโรงเรียน ข้อมูลบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรอื่น จำนวน 122 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2568 รวม 1,803 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 861 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แบ่งเป็น 8 แผนการเรียน จำนวน 912 คน ข้อมูลอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน แหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน สภาพชุมชนโดยรอบบริเวณโรงเรียน เป็นชุมชนที่มีประชากรรวมตัวกันหนาแน่น เนื่องจากเป็นที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดใหญ่จำนวนมาก ชุมชนเดิมมีอาชีพประมงชายฝั่ง ทำให้มีประชากรต่างถิ่นอพยพเข้ามาทำงาน ทางภาคอุตสาหกรรมและประมงจำนวนมาก บริเวณใกล้เคียงมีตลาดสด โรงพยาบาล เทศบาล และวัดพระสมุทรเจดีย์ โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างการบริหารงานราชการ โรงเรียนป้อมนาคราชสวาทยานนท์ ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวทันเทคโนโลยี สร้างคนดีมีอาชีพ ด้วยอัตลักษณ์ เรียนตามถนัด ปฏิบัติได้จริง เอกลักษณ์ สถานศึกษาแห่งการเรียนรู้สู่อาชีพ คติพจน์ สุวิชาโน ภวัง โหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ปรัชญา มุ่งมั่น ขยัน อดทน ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม คำขวัญ เรียนดี มีวินัย น้ำใจนักกีฬา การดำเนินงานการขับเคลื่อนนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ 1. ความพร้อมของโรงเรียนคุณภาพ 1.1 ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนผู้เรียน โรงเรียนป้อมนาคราชสวาทยานนท์ดำเนินการตามกลยุทธ์ที่ 1 ส่งเสริมและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสนับสนุนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ทั้ง 4 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 อาคารเรียน อาคารประกอบปรับปรุงพัฒนาให้แข็งแรง ปลอดภัยแก่นักเรียน ครู บุคลากร และผู้รับบริการอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ 2 ระบบสาธารณูปโภค โรงเรียนให้ความสำคัญกับการให้บริการด้านสาธารณูปโภคแก่นักเรียน ครู บุคลากร ให้ได้รับความสะดวกสบาย รวดเร็ว ปลอดภัย และพร้อมใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยทุกระบบได้รับการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 3 ระบบสนับสนุนนักเรียนและแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนป้อมนาคราชสวาทยานนท์ให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงมีระบบสนับสนุนการเรียน โดยติดตั้งระบบไฟเบอร์ออปติก เครือข่ายภายในโรงเรียน แลน และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพื่ออำนวยความสะดวกในการค้นคว้าข้อมูล ประกอบการเรียนการสอน นำระบบ e-learning มาใช้ในการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระ สนับสนุนให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ใช้แพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้ และใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนอย่างคุ้มค่า องค์ประกอบที่ 4 ระบบความปลอดภัย โรงเรียนให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สิน และสวัสดิภาพของนักเรียน ครู บุคลากร จึงจัดทำโครงการกิจกรรมที่เน้นการดูแล ช่วยเหลือ และปกป้องนักเรียนให้ปลอดภัยจากภัยต่างๆ และดำเนินการจัดระบบความปลอดภัยในโรงเรียน โดยมีมาตรการและแผนเผชิญเหตุ ตลอดจนแต่งตั้งคณะกรรมการนักเรียน นักเรียนจิตอาสา ครูเวรประจำจุด เพื่อสอดส่องดูแลให้ความช่วยเหลือ รวมทั้งภาคีเครือข่ายผู้ปกครองที่สอดส่องดูแลนักเรียนจากภายนอกโรงเรียนอีกด้วย โรงเรียนป้อมนาคราชสวาทยานนท์ดำเนินการตามกลยุทธ์ที่ 2 ยกระดับคุณภาพผู้บริหาร ครู ให้มีความเชี่ยวชาญสูง และมีจรรยาบรรณวิชาชีพทั้งสององค์ประกอบ ได้แก่ องค์ประกอบที่ 1 ผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษาพัฒนาตนเองให้เป็นผู้นำทางวิชาการในยุคดิจิทัล มีทักษะด้านไอที สามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน และการสื่อสารได้เป็นอย่างดี มีความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีนวัตกรรมในการบริหารจัดการ สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม แม่นยำในกฎระเบียบ มีความสามารถในการตัดสินใจได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว ปฏิบัติงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ทำให้โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายในทุกๆด้าน และโรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชนและผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน มีจำนวนนักเรียนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 ครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการพัฒนาครู ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ สร้างความตระหนักในการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการเรียนรู้ มุ่งเน้นให้นักเรียนสามารถค้นหาความต้องการและความถนัดทางอาชีพของตนเอง รวมทั้งเตรียมความพร้อมด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้เข้าสู่อาชีพตามเป้าหมายของนักเรียน จัดโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาเป็น 5 กลุ่มงาน มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ชัดเจน สอดคล้องกับนโยบายและแนวทางโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 และผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา มีมาตรการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา ที่สนองนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย โดยการวางแผนตามลำดับการป้องกันและแก้ไขติดตาม ดังนี้ 1. ให้ความสำคัญถึงความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สิน และสวัสดิภาพนักเรียน ครู บุคลากร 2. จัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศภายในสถานศึกษาให้น่าอยู่และปลอดภัย 3. โรงเรียนเข้าร่วมระบบ MOE Safety Center 4. โรงเรียนดำเนินการบริหารจัดการระบบมาตรฐานความปลอดภัย MOE Safety Center 5. จัดตั้งเครือข่ายภายในและภายนอกโรงเรียน ดำเนินการวางแผนและจัดสรรอัตรากำลัง การสรรหาและบรรจุแต่งตั้ง เพื่อให้โรงเรียนมีบุคลากรปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเพียงพอ มีการบริการที่เป็นระบบ รวดเร็วแก่ผู้มาขอรับบริการ แบ่งโครงสร้างภายในกลุ่มบริหารงบประมาณอย่างชัดเจน นำระบบการเบิกจ่ายเงิน KTB มาสนับสนุนการเบิกจ่ายผ่านระบบแทนการเดินทางไปยังสาขา ใช้ระบบการยื่นภาษีหัก ณ ที่จ่ายออนไลน์ นำโปรแกรมตัดแผนการใช้งบประมาณ การรายงานกิจกรรมมาใช้ลดภาระงานของครู มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสระดับ A ได้คะแนน 99.30 มีผลการประเมินการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชีของสถานศึกษาในระดับดีมาก จัดหาวัสดุอุปกรณ์เพื่อการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนปฏิบัติการรองรับในทุกภาคเรียนให้เพียงพอต่อจำนวนผู้เรียน จำนวนห้องเรียน และจำนวนครูผู้สอน วัสดุอุปกรณ์สำนักงาน จัดให้กับทุกกลุ่มงานบริหารเพื่อความสะดวก รวดเร็วในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของทุกฝ่าย มีภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการประสานงานการดำเนินงานด้านความปลอดภัยสถานศึกษา การจัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ และให้นักเรียนค้นหาตัวตนในการศึกษาต่อตามทักษะอาชีพที่นักเรียนสนใจ และได้รับความร่วมมือกับสถาบันอุดมศึกษา ในการให้คำแนะนำปรึกษาด้านหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน และการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาของนักเรียน 4. ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนป้อมนาคราชสวาทยานนท์ดำเนินการตามกลยุทธ์ที่ 4 สร้างและต่อยอดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีคุณภาพและความสามารถในการแข่งขันทั้งสององค์ประกอบได้แก่ องค์ประกอบที่ 1 หลักสูตร มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลาง เป็นรูปแบบการจัดการศึกษาเพื่ออาชีพ ป้อมนาคราชโมเดล โดยในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นการจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะที่จำเป็นของแต่ละกลุ่มอาชีพ เพื่อให้นักเรียนได้วิเคราะห์ตนเองว่ามีทักษะและความถนัดในด้านใด เหมาะสมกับอาชีพใด เหมาะกับศักยภาพของตนเองหรือไม่ รวมทั้งตัดสินใจเลือกและวางแผนเส้นทางสู่อาชีพของตนเองได้ และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีทักษะความชำนาญเฉพาะกลุ่มอาชีพ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การศึกษาในระดับอุดมศึกษา และการประกอบอาชีพ มีรูปแบบการจัดการศึกษาเพื่ออาชีพ เป็นการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยมีเป้าหมายเพื่อการจัดการเรียนรู้ ให้นักเรียนสามารถค้นหาความต้องการ และความถนัดทางอาชีพของตนเอง รวมทั้งความพร้อมทั้งด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในการเข้าสู่อาชีพตามเป้าหมายของนักเรียน ขับเคลื่อนด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติ กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community PLC ของครู และการประสานเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษากับสถาบันอุดมศึกษา อาชีวศึกษา และสถานประกอบการ 5. ด้านผู้เรียน โรงเรียนป้อมนาคราชสวาทยานนท์ดำเนินการตามกลยุทธ์ที่ 4 สร้างและต่อยอดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ และความสามารถในการแข่งขันทั้ง 6 องค์ประกอบ ได้แก่ องค์ประกอบที่ 1 ผลการทดสอบระดับชาติ RT NT O-NET การสอบ O-NET ปีการศึกษา 2567 ให้นักเรียนสมัครสอบตามความสมัครใจ และในปีการศึกษา 2568 มีการเตรียมความพร้อมในการสอบสำหรับนักเรียน โดยโรงเรียนเข้าร่วมโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน PS ติวออนไลน์ สานฝันสู่อนาคตกำหนดได้ กับโรงเรียนโพธิสารพิทยากร องค์ประกอบที่ 2 ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของนักเรียน ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ผู้เรียนร้อยละ 65 มีผลการเรียนระดับ 2 ขึ้นไป องค์ประกอบที่ 3 การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ผู้เรียนร้อยละ 85 ผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษากำหนด ระดับดีขึ้นไป องค์ประกอบที่ 4 อัตราการเข้าเรียนและการศึกษาต่อ จากการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชน ส่งบุตรหลานเข้าเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 5 รางวัลและผลงานของนักเรียน จากการบริหารจัดการด้านการจัดการเรียนรู้ และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษในด้านต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัล ด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาขาดนตรี ดนตรีซอฟต์พาวเวอร์ สาขาดนตรี 1. รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันลูกทุ่งชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 2. รางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 3. รางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 9 การแข่งขันลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ นาฏศิลป์ซอฟต์พาวเวอร์ สาขาเฟสติวัล 1. รางวัลระดับเหรียญทองอันดับ 4 การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ ทัศนศิลป์ซอฟต์พาวเวอร์ สาขาศิลปะ 1. รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันภาพไทยประเพณี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ ดนตรีซอฟต์พาวเวอร์ สาขาดนตรีไทย 1. รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันเดี่ยวระนาดเอก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ การงานอาชีพซอฟต์พาวเวอร์ สาขาอาหาร สาขาการออกแบบ สาขาศิลปะ 1. รางวัลระดับเหรียญทอง อันดับ 7 การแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 2. รางวัลระดับเหรียญทองอันดับ 4 การแข่งขันจัดสวนแก้ว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 3. รางวัลระดับเหรียญทองอันดับ 4 การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 4. รางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 5. รางวัลระดับเหรียญทองอันดับ 5 การแข่งขันทำอาหาร น้ำพริก ผักสด เครื่องเคียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 6. รางวัลระดับเหรียญทองอันดับ 5 การแข่งขันทำอาหาร น้ำพริก ผักสด เครื่องเคียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 7. รางวัลระดับเหรียญทองอันดับ 4 การแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพเชิงธุรกิจ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 8. รางวัลระดับเหรียญทองอันดับ 10 การแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพเชิงธุรกิจ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 องค์ประกอบที่ 6 ทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน จากการสำรวจนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่ทำงานเพื่อหารายได้ระหว่างเรียน พบว่านักเรียนทำงานเพื่อหารายได้ระหว่างเรียนจำนวน 190 คน คิดเป็นร้อยละ 19.65 โดยช่วงเวลาที่ทำงานเป็นช่วงเย็นหลังเลิกเรียน วันหยุด และปิดภาคเรียน โรงเรียนป้อมนาคราชสวาทยานนท์ได้รับการสนับสนุนในการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นอย่างดีจากหน่วยงานต่างๆ ในชุมชน และหน่วยงานภายนอก 1. คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง มีความเข้มแข็งและให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนเป็นอย่างดี 2. ชุมชนมีความเข้มแข็ง อาทิ วัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานของรัฐและเอกชน ให้ความร่วมมือกับสถานศึกษาเป็นอย่างดี มีบุคลากรเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีความพร้อมในการพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ 3. มีหน่วยงานทางการศึกษาที่เป็นเครือข่ายของการแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านวิชาการ และการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา 4. ครูและบุคลากรทุกคนให้ความร่วมมือในการปรับการเรียนการสอน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และจัดกิจกรรมส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้ความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน และปฏิบัติหน้าที่ตามภาระงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความรับผิดชอบ